สวัสดีนะครับผม อยู่กับพิสันคนโคก รถไถทองคำนะครับ แต่ว่าวันนี้มาดูรถเกี่ยว อัปเดตราคาสักหน่อยนะครับ เมื่อคราวที่แล้ว ได้ 6,500 นะครับ เมื่อตอน 4-5 วันที่แล้วเนาะ
ง่ายดีใช่ไหม
ฝนจะมาแล้ว เร็วๆหน่อย
อย่าเพิ่งเรียกมัน
<laughs> ตอนบ่ายที่ได้แล้วอดีตตลอดนะครับ
บ่ายโมงไม่ได้บ่ายโมงมันจะตกเลย
ไปเกี่ยวมาใช่ไหมเมื่อเช้าเนี่ยอ๋อมิน่าแหละถึง ปกติเราจะมาแต่เช้า ป๋าเทพไปไหนอ่ะ เอารถไปเก็บ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาออกมาพูด เกี่ยวกับราคาแล้วก็ รถลากนะครับ เห็นบอกว่าพี่เอบอกว่าแถวบ้านมีรถลากฟรีนะครับ ผมก็น่าสนใจนะที่แรกว่า อยู่ บ้านพี่เอ มีรถลากฟรีนะครับแต่ว่า โรงสีเขาจะไปจ่ายค่ารถลากเองนะครับก็ตันละ200 บาท มันก็น่าสนนะครับ แต่ว่าเรื่องน่าสนนะมันก็ต้องมีอะไรที่เป็นแปลกๆนะครับอยู่ดีๆเขาจะมา อันนี้ให้เราฟรีๆไม่ได้นะครับ พอแต่ สืบไปสืบมา ราคาคนละอย่างนะครับ เพราะว่าแถวนั้นลากฟรีก็จริงอยู่แต่ว่าเขาซื้อเราแค่ 6,000 6,200 6,100นะครับ 6,300 ประมาณนี้นะครับ แบบนี้มันจะคุ้มไหมเนี่ย ที่แรกผมว่าผมจะเอาให้เขามาลากไปขายให้นะครับอยู่พิจิตรห่างจากบ้าน40 โลแล้วผมจะควักให้อีก ตันละ100 บาทนะครับ ตันละ100แล้วคราวนี้ คือแบบว่ามัน ยังไงล่ะมันได้ไม่ถึง 6,500 นะครับมันได้แค่ 6,000 มันต้องหักออกไปประมาณตันละ300นะครับ รวมๆแล้วผมว่า อันนี้นะครับผม มันก็ต่างกันไม่มากนะก็เลยว่าจะเอา ขายแถวบ้านดีกว่าหรือเปล่านะครับแต่ว่าขายแถวบ้านก็ได้เป็นเงินเซ็นนะครับ ไปที่นู่นได้เป็นเงินสด ขายก็ได้เลยนะได้ตังค์เลย โอ้โห คนเยอะมาก ข้าว41นะครับ อันนี้49นะครับ อีกประมาณ10 วัน 10 <laughs> วันอีกแล้ว ข้าวไหลดีมากนะครับ49วันนั้นเกี่ยว61ไปนะเมื่อ5 วันที่แล้ว มองไปเนี่ยเห็นแต่รวงนะครับแต่ว่าเกี่ยวออกมาแล้วก็ ข้าวไม่ค่อยไหลนะครับ แต่ว่าอย่างนี้มองไม่ค่อยเห็นรวงแต่ว่าข้าวไหลดีมาก มันก็ จะโชว์ใบเนาะเหมือนกับพวกอันนี้นะ อันนี้49ใบจะเยอะนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว น่าจะที่เหลือนี้น่าจะได้ประมาณ4อุ้มหรือว่าประมาณ10เกียนนะครับหรือว่า10ตันนะครับ นี่เนาะ ทั้งหมดแปลงนี้18ไร่นะครับวันนั้น61ไป ได้7เกียนนะครับ ก็เฉลี่ยได้ไร่ละเกียนนะครับก็ถือว่า ยังไม่ค่อยดีปกติแล้วต้อง ได้ไร่ละเกียนกว่านะครับ เพราะว่ามันบางนะครับ เขาหวาน วันนี้เขาหวานนี่รู้สึกว่าจะไร่ละ25โลนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ไร่ละ30โลจะพอดีเลยนะครับ โอ้หนูเยอะมากนะนี่ นะ เนี่ยมันจะบางๆหน่อยนะครับ ก็ถือว่ายังดี18ไร่ได้18เกียน เกียนละ 6,500 นะครับ ถ้าไปขายพิจิตรได้ 6,300 แม่เขาคงจะวางหมากไว้แล้วแหละ ผมไม่มีใครได้ให้มาง่ายๆนะครับจะซื้อ ข้าวของเราแต่ว่า จะลากให้ฟรีนะครับ มันเอะใจตั้งแต่ลากให้ฟรีแล้ว อย่างน้อยๆเขาก็ต้องมีกดราคาลงมานะครับ ก็เลยผมคิดไปคิดมาก็ขายแถวบ้านดีกว่า ยอมควักไป200 บาทเพื่อได้ราคาดีขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามาไกลแบบนั้นพี่สันก็ต้องจ้างเขา จ้างเขาอีกตันละ100นะเพราะว่ามันไกลเนาะ ให้เขาเพิ่มไปเกียร์ละ100นะครับ ก็มัน40 กิโล แต่ว่าของเขาได้เงินเลย อันนี้อาจจะต้องรอประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่าประมาณ4 วันนะเป็นอย่างต่ำ 3-4 วัน ข้าวบางไปหน่อย เต็มแล้วมั้งเนี่ย หมดหรือเปล่า รวมๆแล้วเนี่ยผมว่า61ได้เยอะกว่านะครับสำหรับนาแปลงนี้นะที่ จากที่เขาเกี่ยวมานะวันนั้นเขาเกี่ยวไปนิดเดียวได้ตั้ง7 เกียน อันนี้เกี่ยว ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ คราวที่แล้วรู้สึกว่าจะเกี่ยวประมาณ6 ไร่กว่านะได้7 เกียน ตอนนี้ ไม่ค่อยได้นะมันบาง ใกล้เสร็จแล้ว ข้าวก็ไม่ค่อยไหลนะเนี่ย ข้าวไม่ค่อยไหลนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าหญ้าเยอะนะครับ มองดูไปหนาๆนี่มันหนาหญ้านะครับหนวดปลาดุก ที่นาเลี้ยงปลาดุกด้วยนะครับ <laughs> ก็ได้นะ เห็นว่าคราวต่อไปนี้จะใส่ 79 หรือเปล่านะครับ 79 ก็ดีนะ แต่ว่าหนักไปหน่อยนะครับ หลายเดือน แต่ว่าพี่สันคราวต่อไปจะใส่ 61 นะครับ เสร็จจาก 61 ก็จะทำข้าวโพดนะครับ จะลองดูนี่แปลงนี้แหละ มันเป็นนาดินเหนียวนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าดินเหนียวมันจะได้ไร่ละเกวียนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรู้กัน อีก 3 เดือนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ แล้วนี่พี่สันทำ 61 ไปก่อนนะ พอได้ค่าน้ำพริก <laughs> ค่าปลาทู ตามจริงแล้วราคามันขนาดนี้มันไม่ได้นะครับ ได้แต่ว่าได้น้อยมากนะครับ ไม่เหมือนกับข้าวโพดเลยอะ ทำข้าวโพดแล้วชื่นใจนะครับ ไม่ต้องทำเยอะ ทำแค่ 10 ไร่ก็ได้เห็นเงินแสนนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิด แล้วก็ลงทุนไม่เยอะอย่างที่คิดนะครับ บางคนคิดว่าจะถึงประมาณครึ่งหนึ่ง ตามจริงแล้วไม่ถึงนะครับ แต่ว่าครั้งแรกอาจจะเจ็บตัวหน่อย เพราะว่าพี่สันต้องซื้อแป๊บแล้วก็สายน้ำหยดนะครับ เจ็บตัวมากครั้งแรกก็ไม่เป็นไร ยอมเจ็บตัวนะครับ ครั้งเดียวก็ได้อีกหลายปี เอาฝุ่นเต็มละ โอเคครับผม วิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ